หนุ่มร้องเรียนกลัวโดนสวมสิทธิ์หลังมีชื่อไปโผล่ในประกันสังคม ทั้งที่ทำนามาตลอด สุดท้ายแล้วเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่เองที่เอาชื่อไปยื่น โดยที่เจ้าตัวไม่รู้เรื่องเลย เรื่องราวจะเป็นยังไง Khaosod RECAP จะเล่าให้ฟังค่ะ
ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอยู่แต่บ้าน
อยู่แต่ทุ่งนา
ครับ
น้องเขามีการแจ้งเข้าตั้งแต่ทำงานกับบริษัทตั้งแต่ปี 62 แล้วก็ลาออกครั้งหนึ่งก็ 10 ตุลาปี 66 แล้วก็มีการแจ้งเข้าอีกครั้งหนึ่งก็วันที่ 1 พฤศจิกายน 66 แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังทำงานอยู่
คำว่าเข้าสู่ระบบประกันสังคมปุ๊บเนี่ยมีแต่ได้ประโยชน์ค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องทำงานจริง ตรงนี้เราจะยังไม่ฟันธงว่านายจ้างผิดหรือน้องผิดหรือใครผิด แต่ว่ามันจะมีการบันทึกข้อมูลกันผิดพลาดไหมหรืออะไรยังไง ตรงนี้เดี๋ยวเราขอ เวลาตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวชวนให้น่าสงสัยค่ะ เมื่อนายพานุวัฒน์ หัดประโคนอายุ 25 ปี ชาวบ้านอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าชื่อของเขาเนี่ยไปปรากฏเป็นผู้ประกันตนอยู่ในระบบประกันสังคมค่ะ โดยที่เจ้าตัวเนี่ยไม่เคยทำงานในระบบของบริษัทมาก่อน มีอาชีพทำนาทำสวนกับครอบครัวมาตั้งแต่เด็กค่ะสิ่งที่ทำให้ความแตกนะคะ มาจากที่คุณพานุวัฒน์ค่ะ ปวดท้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลประโคนชัย โดยยื่นบัตรประชาชนนะคะ เพื่อขอรับบริการ 30 บาทรักษาทุกโรคค่ะ แต่เจ้าที่เนี่ยแจ้งกลับมาว่ามีสิทธิประกันสังคมอยู่แล้ว พอได้ยินแบบนั้นเจ้าตัวก็ตกใจค่ะ ชื่อของตัวเองเนี่ยไปโผล่ในระบบนั้นได้ยังไง ตอนนี้ต้องการถอนชื่อออกจากประกันสังคมค่ะ เกรงว่าจะมีผลกระทบในภายภาคหน้า ส่วนเงินที่คาดว่าจะได้จากเงินสมทบของระบบประกันสังคม เจ้าตัวไม่ขอรับค่ะ แค่อยากจะทำให้ทุกอย่างมันถูกต้อง ต่อมานายพานุวัฒน์พร้อมกับครอบครัวนะคะ เดินทางไปที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เพื่อตรวจสอบว่าทำไมชื่อของตัวเองไปปรากฏอยู่ในระบบประกันสังคมได้ ซึ่งเจ้าที่นะคะก็เช็คดูแล้วค่ะ ปรากฏว่าชื่อของนายพานุวัฒน์เข้าสู่ระบบประกันสังคมเมื่อปี 2562 หรือเมื่อประมาณ 5 ปีที่ผ่านมาค่ะ มีการแจ้งลาออกไปนะคะ เมื่อวันที่ 10 ตุลาคมปี 66 แล้วก็เอาชื่อแจ้งกลับเข้ามาอีกครั้งนะคะ ในวันที่ 1 พฤศจิกายนปี 66 จนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะทั้งนี้ประกันสังคมและฝ่ายนิติกรนะคะ จะเข้าไปตรวจสอบโรงงานดังกล่าวค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอำเภอประโคนชัย ว่ามีที่มาที่ไปยังไง เบื้องต้นเนี่ยยังไม่พบนะคะ ว่ามีการสวมสิทธิ์ค่ะ แต่จะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะรู้ผลในเร็วๆนี้ค่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดมีความคืบหน้าค่ะ โดยแม่ของนายพานุวัฒน์ออกมาเปิดเผย บอกว่าหลังจากที่เป็นข่าวไปแล้ว ทางภรรยาผู้ใหญ่บ้านติดต่อมาค่ะ บอกว่าตอนนั้นได้แจ้งแล้วว่าจะเอาชื่อลูกชายเข้าประกันสังคมในโรงงานไม้ แต่ทางคุณพ่อคุณแม่ของคุณพานุวัฒน์ต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง ภรรยาผู้ใหญ่บ้านไม่เคยมาแจ้งเลย จึงอยากรู้ว่าเอาชื่อลูกเข้าไปในระบบเพื่ออะไร ทั้งที่เจ้าตัวไม่รู้เรื่อง อยากให้อีกฝ่ายนะคะ ออกมาชี้แจงเพื่อให้เรื่องนี้มันชัดเจนมากขึ้นค่ะก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าชื่อของหนุ่มที่ทำนามาตลอดชีวิต จู่ๆไปอยู่ในระบบประกันสังคมได้ยังไง เกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิค หรือว่ามีเจตนาแอบแฝงกันแน่ Khaosod RECAP วันนี้สวัสดีค่ะ